แตงโมนิดาเข้าฝันโปรดิวเซอร์รายการฝากข้อความถึงหนุ่มกรรชัยเป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาจากเหตุการณ์ตกเรือสปีดโบ๊ทปริศนาซึ่งถึงแม้ร่างกายของแตงโมจะทำพิธีฌาปนกิจจนเสร็จสิ้นแล้วแต่ในเรื่องของคดีความยังคงมีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมกันอย่างต่อเนื่องว่าคดีแตงโมจะสรุปออกมาในรูปแบบไหนพร้อมทั้งยังมีการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับล่าสุดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนในขณะที่พิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภากำลังนั่งอ่านข่าวในรายการข่าวใส่ไข่มีจังหวะหนึ่งแอนจี้โปรดิวเซอร์รายการซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยพูดคุยและร่วมงานกับแตงโมนิดาได้เล่าเรื่องราวชวนขนลุกหลังแตงโมมาเข้าฝันก่อนรุ่งสางนอกจากนี้แองจี้โปรดิวเซอร์รายการยังเล่าอีกว่าแตงโมยังฝากข้อความถึงหนุ่มกรรชัยว่าตอนนี้ตัวเองไปสบายแล้วอย่าเครียดเรื่องของตัวเองเยอะเลยให้อภัยทุกคนแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ